สวัสดีพี่ๆนะคะพบกับคนเดิมคนเก่านะคะเจ๊น้ำพารวยนะคะช่องทีเด็ดหวยเจ๊น้ำพารวยนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะฝากกดติดตามเพจเจ๊น้ำพารวยด้วยนะคะจะลงแนวทางต่างๆไว้ให้นะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะไป ทดลองสูตรนะคะต้องขอบคุณนะคะ ผลจากห้องไร้นะคะหรือว่าค่ายทองนั่นเองนะคะวันนี้น้ำจะมาสอนสูตรนะคะปักสิบล่างห้าตัวนะคะน้ำเล่นเข้าดีนะก็เลยนำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะสูตรแต่ละสูตรสามารถเอาไปดัดแปลงใช้ได้ ทุกสูตรเลยนะคะหรือใครที่เกียจคิดไม่อยากคิดเองนะคะก็มีกลุ่มแนวทางนะคะให้เข้านะคะกลุ่มแนวทาง มีแอดมินวางให้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะสูตรวันนี้ง่ายๆมากเลยนะคะนั่นก็คือการใช้หลักร้อยนะคะหลักร้อยนะคะนับไปห้าตัวเพื่อที่จะนำไปเล่นปักสิบล่างนะคะอ่า หลักร้อยนะคะเริ่มที่รอบห้าสิบสี่นะคะหลักร้อยก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะเห็นไหมห้าตัวเรามาดูกันนะคะว่าเข้าหรือเปล่าเอ่ย อ่าหลักสิบนะคะออกหนึ่งแปดนะคะเข้านะคะเข้าน้ำก็ขอติ๊กถูกนะคะโอเค ถัดไปนะคะก็ใช้หลักร้อยเหมือนเดิมนะคะเป็น แปด แปด เก้า สิบนะคะสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะคะโอ้ยห้าตัวนะอ่ะเรามาดูเข้าหรือเปล่าเอ่ยผลรอบที่ห้าสิบหกออกหนึ่ง สาม สี่ สอง ศูนย์ตัวนี้เข้านะคะเข้าก็ติ๊กถูกไปนะคะถัดไปนะคะ ก็ใช้หลักร้อยเหมือนเดิมนะคะหลักร้อยของรอบห้าสิบหกนำไปเล่นห้าสิบเจ็ดนะคะนั่นก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะพี่ๆอ่ะเรามาดูพร้อมกันเข้าไหม ผลที่ออกคือ สี่ หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ ตัวนี้เข้านะคะถัดไปนะคะ ใช้หลักร้อยนะคะหลักร้อยเหมือนเดิมนะไปนะคะคือสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะเรามาดูผลรอบที่ห้าสิบแปดนะคะสี่เข้านะคะสี่เข้าโอเคติ๊กถูกนะคะถัดไป ถัดไปนะคะใช้หลักร้อยลำไปเล่นห้าสิบเก้านะคะหลักสิบล่างเนาะปักสิบล่างก็คือ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะผลที่ออกคือเจ็ดนะคะเข้าถูกนะคะ ถัดไปนะคะ ใช้หลัก ร้อยนะคะหลักร้อยของห้าสิบเก้านำไปเล่นหกสิบนะคะนั่นก็คือเก้านะคะเก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะคะ อ่าห้าตัวนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้หลุดหนึ่งรอบนะคะหลุดหนึ่งรอบ ใช่ไหมห้าเก้านะคะก็เป็นเก้าสิบโอเคหลุดหนึ่งรอบหลุดหนึ่งรอบนะคะน้ำก็ติ๊กผิดไว้เลยนะคะถัดไปนะคะนำเรารอบหกสิบไปเล่นหกสิบเอ็ดเราจะทบนะคะทบไปนะคะนั่นก็คือสอง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะเรามาดูนะคะรอบที่หกสิบเอ็ดผลก็คือเก้า สอง เจ็ด ห้า เจ็ดตัวนี้เข้านะคะถูกนะถัดไปนะคะ ก็ใช้หลักร้อยนะคะหลักร้อยของหกสิบเอ็ดไปเล่นหกสิบสองนะคะนับไปนะคะเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะคะสิบสามนะคะเรามาดูนะคะเข้าหรือเปล่า รอบนี้เข้านะถัดไปนะคะ ถัดไป หกสิบสองไปเล่นหกสิบสามนะคะนั่นก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ อาเรามาดูนะคะผลรอบหกสิบสาม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปดตัวนี้เข้าไหมเข้านะคะถูกนะ ถัดไปนะคะก็ใช้เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นำไปเล่นกับ หกสิบสี่นะหกสิบสี่อ่าตัวนี้เข้านะคะเข้าทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะเก้ารอบนะคะสูตรแต่ละสูตรเดินดีเดินยาวได้ไม่นานนะคะก็ต้องเทสดูก่อนก็คือง่ายๆถ้าคือหลุดเกินสามรอบนะคะก็ให้พี่ๆพักก่อนพักก่อนแล้วก็ค่อยนำไปเล่นต่อนะจ๊ะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะสูตรล่าสุดที่น้ำนำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะก็ลองเอาไปเทสเอาไปใช้ดูกันได้นะคะไม่หวงสูตรนะคะหรือใครนะคะขี้เกียจคิดว่าแต่ละวันทำใช้สูตรไหนเล่นอะไรดีนะคะกับค่ายไหนนะคะก็ทักมาส่วนตัวน้ำได้เลยนะคะทางทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นเพจนะคะหรือว่า Facebook นะคะหรือว่าจะเป็นไลน์นะจ๊ะ ค่ายสีเขียวนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้น้ำก็ฝากไว้อีกหนึ่งสูตรนะคะเดี๋ยวจะหาสูตรดีๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกอย่าลืมคอมเมนต์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้น้ำนะคะนำสูตรแนวทางมาฝากดีๆนะคะและที่สำคัญเอาไปเทสใช้กับหวยรัฐนะคะสูตรรัฐสูตรฮานอยสูตรลาวได้หมดนะจ๊ะสำหรับวันนี้น้ำลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ